ครับ
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย กราบถวายความระลึกนึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อเรียงสรินทโรที่เคารพ กราบถวายความเคารพเจ้าคุณวชิระวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมารามพระเถรานุเถระเพื่อนสาธรรมิกแล้วก็เจริญพรญาติโยม ก็ เชิญเชิญเอามือลงนะคุณโยม ก็อย่างที่โยม ศาสนาพิธีกรพูดไว้ว่าวันนี้อากาศก็ ค่อนข้างน่าจะดี แต่ดูๆมันก็ ดูจะครึ้มๆนะพาให้ดู จิตมันดูซึมๆหน่อย บางคนก็อาจจะมีเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตมันก็จะรู้สึก สว่างสว่าง สดใส บางคนก็อาจจะ กำลังกังวลว่าเอ๊ะจะท่องขานนาคทันไหม นี่นะในสถานที่เดียวกันช่วงเวลาเดียวกัน มันยังแตกต่างกัน ท่านถึงว่าไว้นะว่าจิตมันสร้างโลกนะ ครั้งนี้น่าจะเป็น นานๆทีนะโยมที่มาวัด ผู้ชายจะ ชนะโยมผู้หญิง ส่วนใหญ่ก็เรามักจะเห็นกันจนชินหรือไม่ก็ เป็นความรู้สึกปกติที่เวลามาวัดแล้ว โยมผู้หญิงเนี่ยจะมากกว่าโยมผู้ชาย ครั้งที่แล้วได้พูดไว้ว่า บาลี ได้บัญญัติศัพท์ เรียกผู้หญิงว่าอิทถี อิทถี แปลว่าผู้มีความปรารถนา เคยสังเกตไหมว่า เวลาเราไปเห็นของ น่ารักน่ารักเครื่องประดับ จิวเวลรี่ เสื้อผ้าลูกไม้ลายสวยๆเนี่ย จิตเรามันก็จะคอยกระเพื่อมหวั่นไหว บัญญัติศัพท์ผู้หญิงว่าสตรี มีหลายความหมายนะ ความหมายหนึ่งก็คือ ผู้ซื่อสัตย์ต่อสามี และผู้ยำเกรงสามีทำไมต้องยำเกรงเนี่ย ขอเล่าเรื่องนี้ก่อน นานมาแล้วนะนานมาแล้ว ใน นู่นละ มีธิดาพระราชาพระองค์หนึ่งชื่อว่ารุจาราชธิดา ระลึกชาติได้ ว่าครั้งหนึ่งนะเคยเกิดเป็นผู้ชาย แล้วก็ได้ไป ตักบาตรพระอริยเจ้า ตักบาตรแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดชาติไหนชาติไหนเนี่ยขอให้ รูปร่างหน้าตาดี ขอให้หล่อกันเถอะ ก็ได้สมความปรารถนาชาติต่อมาก็เกิดเป็นผู้ชาย เป็นลูกเศรษฐีด้วยคบเพื่อนเศรษฐีด้วย แต่เพื่อนที่ว่ารวมทั้งตัวตัวตัว ของนางรุจารัชดาในในชาตินี้นะชาติที่เป็นลูกเศรษฐีเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นคนที่จะคิดไปทางดีเท่าไหร่อ่ะ พอมีเงินแล้วก็ชวนกันว่าจะทำอะไรดี คนนั้นก็ออกความคิดอย่างนี้คนนี้ก็ออกความคิดอย่างโน้น มาสรุปได้ตรงที่ว่าไหนๆเราก็มีเงินแล้ว เราก็เอาเงินเนี้ย ไปล่อ ไปเหมือนคล้ายๆเป็น เป็นชักจูงน่ะ ผู้หญิง ที่มีสามีแล้ว ให้ประพฤติผิดประเวณี ทั้งกลุ่ม สี่ห้า คนนี้ก็ เห็นด้วยโอ้ ชวนกันในทางดีเหลือเกินเนาะ กรรมในครั้งนั้นน่ะ ก็ยังไม่ส่งผลนะเขาก็ประพฤติอยู่งั้นกับเพื่อนแหละ พอตายจาก ครั้งนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นผู้ชายอีก เป็นลูกเศรษฐีอีกแต่คราวนี้คบเพื่อนดี มีศีลมีธรรมถือศีลอุโบสถ กรรมที่ทำความดีก็ยังไม่ส่งผล กรรมที่ทำความชั่ว ประพฤติผิดประเวณีเนี่ย ตามมาทันก่อน พอตายลงก็ไปเกิดในอยู่ในนรกนานนาน แต่ตำราว่างั้นนะนานเลย พอพ้นจากนรกขึ้นมาก็มาเกิดเป็น เป็นลา เป็นลาเป็นไงลาตัวผู้ ลารูปหล่อ มีแต่สาวๆลามาติด เจ้าของก็ไม่ชอบใจไม่เป็นอันทำการทำงาน จับตอนซะ จากภพลานั้นมาเกิดเป็นลิงลิงตัวผู้ ก็ถูกลิงตัวหัวหน้าฝูงเนี่ยกัดลูกอัณฑะขาด จากภพลิงมาเกิดเป็นเป็นโค โครูปหล่ออีก มีแต่สาวๆโคมาติด เจ้าของก็อ่ะ มัวแต่จีบกันอยู่นั่นแหละ จับตอนอีก จากภพโคก็มาเกิดเป็น เป็นทุกวันนี้ก็ใช้ศัพท์อะไรเพศที่สามใช่ไหม มาเกิดเป็นกระเทย จาก พวกกระเทยนั่นแหละก็มาเกิดเป็นผู้หญิง นานนะ และในตำราบอกว่านางรุจารัชดาเนี่ย จะต้องเกิดเป็นผู้หญิงไปอีกอีกหลายชาติ นางรุจารัชดาเนี่ยก็เลย กล่าวไว้ในตำรานะว่า ถ้าไม่อยากเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าไป ประพฤติผิดล่วงประเวณี ถ้าอยากเกิดเป็นผู้ชายนะถ้าอยากเกิดเป็นผู้ชาย ให้ประพฤติ นอบน้อมยำเกรงต่อสามี นี่เป็นเป็นเป็นคำในตำราของนางรุจา รัชธิดานะ พระพุทธเจ้ามีตรัสไว้ไหมเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายถ้าอยากจะไปเกิดเป็นเพศโน้นเพศนั้นนะมี แต่ท่านบอกไว้นะว่า เป็นเรื่องยากที่ผู้หญิงจะไปเกิดเป็นผู้ชาย เพราะว่า จิต จะยินดีในความไว้เนื้อไว้ตัวของเพศหญิง เป็นไหม จะยินดีในกริยาอาการของผู้หญิง จะยินดีในเครื่องประดับของผู้หญิง จะยินดีในกริยาอาการและก็ ท่าทางของเพศตรงข้าม จึงทำให้ผู้หญิงเนี่ย พ้นไปจากเพศของตนเนี่ยได้ยาก แต่ท่านตัดไปนะจะพ้นได้ไม่ได้ ก็คือต้องมีสติคอยตามรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเวลายินดีไม่ยินดี นั่นแหละ ถึงจะพ้นไปได้ผู้ชายก็เหมือนกันนะ นั่นก็ตัดไปเหมือนกันเพียงแต่สลับเพศเท่านั้นเอง นั่นแหละก็ถึงเป็น น่าจะเป็นที่มาของว่าสตรี ทำไมต้องประพฤตินอบน้อมยำเกรงต่อผู้ชายคำว่าบุรุษก็มีนะบุรุษ ภาษาบาลีก็ปุริสะปุริสะ ตัดศัพท์กลับมา ก็เป็นบุรุษ แปลว่าผู้ยังใจ บิดามารดาของตนให้เต็ม ผู้ชายความหมายดีเชียว อีกความหมายหนึ่งเป็นความเชื่อของของพราหมณ์ก็นะว่าใครมีลูกชายเนี่ยจะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ตกนรก อันนี้ก็เป็นความเชื่อของของพราหมณ์นะ พวกเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาวัดบางคนก็ คิดว่าตัดพ้อเคยตัดพ้อ ตัวเองไหมว่าเราบุญน้อย เกิดมาคราวนี้เราบุญน้อยจริงๆเราบุญไม่น้อยนะ กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ ผ่านการขัดเกลาผ่านการสั่งสมมายาวนาน จะมาตักบาตร ข้าวพระทัพพีเดียวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผ่านมาเยอะกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะว่าที่การที่ใครสักคนเนี่ยจะ เออใส่บาตรไปใส่บาตรดีกว่าอะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ตักบาตรด้วยข้าวทัพพีเดียวเนี่ยก็ชื่อว่า ต่ออายุพระพุทธศาสนานะ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ บางคนก็มาวัด ตักบาตรอย่างเดียว คือศีลก็ดีขึ้นมาหน่อย บางคนก็มาภาวนา ในสังสารวัฏอันยาวไกลนะครั้งนี้เป็นครั้งอีกครั้งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของเรานะ คุณความดีที่เราทำมาแรงจิตอธิษฐาน ที่เราสั่งสมมาได้ประชุมลงกันลงในอัตภาพนี้นะ แม้กระทั่งการได้มาบวชจะเป็นระยะสั้นๆ ท่านว่าไว้นะบวชวันหนึ่งประพฤติดีประพฤติชอบก็ชื่อว่า รักษาพระศาสนาหนึ่งวัน บวชสิบห้าวันยี่สิบวันถ้าประพฤติดีประพฤติชอบ ก็ชื่อว่ารักษาพระพุทธศาสนา สิบห้าวันยี่สิบวัน การมาวัดเรามาวัดใจเรานะ ว่าจะมาเออตักบาตร ถือศีลก็พอแล้ว แล้วค่อยไปต่อเอา มันมีศัพท์คำคำหนึ่งนะในปัจจุบันนะไม่รู้ใครคิดนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะไปต่อก็ ทำทาน รักษาศีล แต่ถ้าอยากจะ พอแล้วล่ะทุกพอละ ก็ต้องศึกษาให้รู้รอบว่าพระพุทธเจ้าสั่งสอนอะไร และปฏิบัติให้ถูกปฏิบัติให้พอ ทุกอย่างอยู่ต่อหน้าเราแล้วนะ กรรมในอดีตส่งผลให้เราเกิดมามีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ มีฐานะอย่างนี้แก้ไม่ได้ แต่กรรมในปัจจุบัน ที่จะส่งผลต่อไปข้างหน้าเนี่ย เราเลือกได้นะ อย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่านะ แสดงธรรมะปฏิสันถารมาก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สา